สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่าครับผม Facebook หนุ่มเบาๆ วันนี้มารีวิว ไมตี๊ X นะครับ ปี 92 ครับ ตัวนี้ สีสวยๆครับผม เครื่องดี แอร์ใหม่ทั้งระบบครับผม ขับไกลความร้อนปกติครับ เหยียบขึ้นดีครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะครับ คันนี้ CD ใช้ได้ปกติครับ นะฮะ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับผม CD ใช้ได้ปกตินะครับ นะฮะ วัดรอบขึ้นนะครับ เก น้ำมันขึ้น ความร้อนขึ้นปกตินะครับคันนี้เข้าใหม่เลย ภายในสวยนะครับ ภายใน นะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้ภาษี66ครับผม สีสวยทั้งคันครับ ยางเต็มครับผม ยางเต็มทุกเส้นครับ ใช้ยาวๆครับ ข้างหลังมีแม็กไลเนอร์บรรทุกเรียบร้อยครับผม สีสวยนะครับ แผงประตูอะไรสวยนะครับ นะฮะเบาะเบิกไม่มีขาดครับคันนี้ ใหม่ๆเลี่ยมๆเลยครับคันนี้ นะฮะ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ บุบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ย นะเห็นไหมเอ่ย นะมันมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สีโดยรวมถือว่าผมให้ 90% นะครับ นะหน้าเดิมนะครับคันนี้ นะฮะ หน้าเดิมเครื่องนิ่ง นะฮะ อยู่ครบหมดนะครับ นะครับ เครื่องดีนะไม่มีไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เพิ่งเข้าเลยครับคันนี้เพิ่งเอามา ครับผมรถทางเหนือครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ราคาเล้าๆกันไปเลย 79,000 นะครับ 79,000 นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ ครับยังไงสนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ